เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมปั้น snowman แข่งกันค่ะ
โอเคเราได้ทีม ชื่อ
เด็กจิ๋วอยู่นี่ค่ะ
ตัวไหนคะ เด็กจิ๋วอยู่นู่นเดี๋ยวหา
พร้อมไหม
ตำแหน่งให้ทีมเด็กจิ๋วตรงนั้นหน่อยค่ะ snowman ของเราแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามได้เลยเดี๋ยวพี่ๆของเราจะแจกอุปกรณ์ให้
เอาไหน
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนประจำที่กันก่อนแล้วเราจะให้สัญญาณในการแข่งขันจะบอกกติกาการเล่นว่ารอบนี้เราจับเวลาทั้งหมดกี่นาทีดีคะพี่เอากี่นาทีดี3 นาทีไวไปไหม3 นาทีไวไปไหม ไวไป5 นาที5 นาทีไวไปไหมคะ โอเคเนาะโอเค
นี่น้องพิมพ์คือเราจะต้องมีแก้วน้ำ1ใบกับหลอด5อัน แล้วเขาบอกว่าให้เราคิดเองว่าจะต้องตกแต่งยังไงให้สวยงาม
ตอนนี้ขอสัญญาณหน่อยค่ะว่าพร้อมกันหรือยังคะ
โอเค พูดก่อนทำให้เป็นนี่เดี๋ยวแม่ถืออันนี้ให้ก่อน
พร้อมหรือยังขอเสียงหน่อยค่ะ แม่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมทีมเด็กจิ๋วพร้อมถ้าพร้อมแล้วทีมงานเราจับเวลาด้วยค่ะ5 นาที
เอาเลยทำให้เป็นกลมๆหนูต้องทำให้เป็นกลมๆก่อนหนูกลมหนึ่งหนูกลมหนึ่งคนละกลมลูก อย่างงี้เร็วเร็วเร็วช่วยกันเร็ว
แต่ละคนจะเป็นยังไง
น้องพิมพ์เปาะเปาะเปาะเข้าไปก่อน หูมันแข็งมากเหมือนกันทำยาก
ให้อยู่ใช้ช้อนได้นะคะ
ได้
หนูว่าไม่ทำแบบสโน
ต้องทำ snowman ลูกตามกติกาลูก
ไม่ใช่ snowman snow land
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผ่านไปกี่นาทีแล้วคะผ่านไปกี่นาทีเพิ่ง1
snow land เอา4 นาทีแล้วเหรอ
นาทีเองโอ้1 นาที
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำหัวเลย
โอ้มีเวลาเหลือเฟือสัก4 นาที
นี่เร็วเร็วทำหัวก่อน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอ๊ะ ตอนนี้เหมือนว่า
แขนทำแขน
ทีมน้องพริมนะคะไทยแลนด์จะได้เปรียบเนาะเพราะว่าผู้
แคมูลต้องหัวใหญ่กว่านี้หัวใหญ่
เยอะ
หัวใหญ่กว่านี้เหรอ
กว่านี้
มาไม่กี่คนเลยใช่ไหมมากันกี่คนเอ่ย
ไม่ทันแล้วอ่ะ
2-3 คนนี้
เดี๋ยว
แล้วก็เด็กจิ๋ว ได้ตัวกันยังคะปั้นตัวแรกกันเลย
เร็วเร็ว
ได้แล้วใช่ไหมโหไวมาก
พอแล้วลูก
เดี๋ยวเราจะหากรรมการตัดสินประกวดความสวยงามกันนิดนึง
ขา
หาก่อนใครจะตัดสินความสวยงามดีเดี๋ยวเราจะ
ไม่มีขาไม่มีขา
ไม่มีขา
ให้ใครดี
แล้วมันเดินทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเรามอง
ต้องใช้หมดแล้วฮะ
อ๋อก็ใช้ให้หมดอ่ะ
อ้าว
เอาทำ
หาง
ผมได้ไหม ตายแล้ว
แคมูล
แค่หมด เอาทั้งหัวทั้งหัวแล้ว
แม่กำลังทำหัวให้อยู่
อ้าวไม่พังไปแล้วแคมูล
เดี๋ยวหัว
หาง
เอาหัวมาแล้วหัวมา เอาใส่หัว
ลูกตา
โอเคทำแขน
ทำเป็นลูกตา
ทำเป็นลูกตาเหรอ ทำเป็นลูกตาเหรอพี่หมวยทำเป็นลูกตา ทำยังไงอ่ะทำอะไรเดียว
ให้มัน
จมูก เสียบมันลึกไม่ได้ลูกมันแข็งมาก
อันนั้นมันของเล่นแล้ว
เสียบไม่ได้มันแข็งมาก
Snowman พี่น้องพี่โอ
แล้ว
เฮ้ย
เหลืออีก
อะไรมีหางด้วยเหรอพี่มีผมก็ได้
อ่ะผม
เหลือ4 นาทีแล้วใช่ไหมเหลืออีก1 นาทีอ่ะตอนนี้เหลืออีก
อ่ะแล้วทำไมหลอดเราหายไปอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
จมูกได้ลูกได้
ลองกันว่าเราทำเวลา ไหนยังไม่เห็น snowman แต่ละคนเลยคือแบบอยู่ไกลมากมองไม่เห็น
จมูก
snowman แต่ละคนใกล้เสร็จยังคะพี่พลอย
ผ้าพันคอด้วย
ใกล้แล้วใช่ไหม
โอเคโอ๊ย อ่ะโอเคแล้วอย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมัน ได้แล้วเย้ เปลี่ยนเป็นสี่แขน snowman เป็นแบบพิเศษลูกสี่แขนเร็ว เย้
3 2 1วางมือลงตบมือให้ทุกคนหน่อยค่ะเก่งมากเลย snowman ของแต่ละคนเป็นไงบ้างคะคุณเอง
นางพระโขนง
ไหน คุณนกเล็กค่ะ
นกเล็กอันนี้นะคะ เด็กจิ๋วอันนี้นะครับ
อันนี้ของใครคะ ไม่มีใครนะ
อันนี้นะครับ โอเค พิธีกรอยู่ไหนเอ่ย คุณหนึ่งชอบตัวนี้นะคะเพราะว่ามีตาด้วย อันที่สอง อันที่สองจะชอบแขนขาตัวนี้นะครับ
สี่แขนครับสี่แขน
อ่ะเกมที่สองมีชื่อว่า ไข่กี่ใบ งงไข่กี่ใบไข่กี่ใบเพิ่งตั้งเมื่อกี้เองอ่ะเราจะให้คนหัวแถวคนที่หนึ่งปั้น snowball ลูกเล็กๆโยนให้คนที่สองและคนที่สามคนที่สามวางลงเดี๋ยวเราจะมีพี่ staff คอยคุมลูกบอลแต่ละคนให้นี่ค่ะพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มแต่เวลาที่5 นาทีเริ่มเลย ลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งว้าวอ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 ้าวลูกที่หนึ่งลูกอ้าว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  ห้าแตกห้าแตกเริ่มใหม่ลูก ลูกที่หนึ่ง
ไปแน่ๆไปแน่
วางเลยค่ะวางเลยวางเลยลูกที่หนึ่ง ตอนปั้นมันง่ายตอนเก็บมันยาก โอ้โหสองลูกที่สามแล้ว วางวางวาง วาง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  วาง ลูก เอาลูกไม่นับนะ ลูกไม่นับนะเอาไป โอ้ยอีก3 นาที คุณ แล้วพี่ทำอยู่ 3 โอเคกี่ลูกกันนะกี่ลูกกันนะกี่ลูกกันกี่ลูก อ่ะ
เย้ชนะแล้วชนะแล้ว เย้
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบ
เด็กจิ๋วมันผิดพลาดตรงไหนคะ
ผิดพลาดตรงไหนคะทีมเราผิดพลาดตรงไหน
ไม่ยอมรับ
เขาไม่ยอมรับ
มาทีเดียวแสดงว่าเยอะแน่นอน
น้องกลัวไงน้องมึงผิดพลาด
เด็กจิ๋วของเรากี่ลูกคะ
แค่นี้
ได้เยอะสุดกี่ลูกนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวลูกเล็กลูกน้อย
7 ลูก
ประมาณ7 ถึง 10 ลูกอ่ะแสดงว่าใครเป็นผู้ชนะทีมเลิฟลี่คิดคะแนนปรบมือ โอ้เก่งมากเป็นไงเย็นมือกันไหม อ่ะเกมสุดท้ายท้ายสุดแล้วไป ถ้าลูกโป่งตกจะบอกว่าขบวนเริ่มใหม่ทันทีอ่ะเอาไว้ระหว่างตัวค่ะ
เอาไว้ระหว่าง
คนหน้าไม่ต้องถือลูกโป่งค่ะคนที่สองถือลูกโป่งแล้วเอาพุงของเราเนี่ยหนีบจับหลังคนแรกไว้
ให้ตัวเล็กอยู่หน้านะ
ฮะ
ให้ตัวเล็กอยู่หน้าไหม
เอาพุงของเรา
อ่ะตัวเล็กเรียงตามลำดับลาย
หนีบ
อันนี้
คนแรกห้ามเดินไวคน
โอเคน้องพิมจับไหล่น้องอย่างนี้
นี่
สอนที่สอน
ซ้อมอ่ะซ้อม1 2 3เดิน
ค่ะ
ดีมากดีมากโอเคถอย
เห็นป้ายทางของแต่ละคนไหมคะเราจะมีลูกโป่งมาให้ตรงนี้นี่คนละหนึ่งลูกเดี๋ยวเราจะเดินขบวนกันมาแล้วมาหยิบลูกโป่งคนหน้าจะเป็นคนหยิบลูกโป่งแล้วถือวนขบวนกลับไปขบวนไหนถึงก่อนชนะทันทีถ้าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวพอ
เริ่มมาเลย ห้ามจับมันลุกลุกลุก อุ้ยเด็กจิ๋วแกไม่ชนะแน่นอนคนแรกหยิบลูกโป่งค่ะหยิบลูกโป่ง เอาวนขบวนกลับเอาวนขบวนกลับเอาวนขบวนกลับวนขบวนกลับเอากลับยังไงกลับยังไง
เอาเดิน
ลูกโป่ง ลูกโป่งแล้วหนีบไว้นะคนกลางเรารู้ใช่ไหม ลูกโป่งแล้วเทเลยเทเลยเทเลย ใครถึงก่อน เด็กจิ๋วถึงก่อนเย้ ปรบมือให้ทีมเด็กจิ๋วด้วยค่ะ เก่งมากเกมนี้ชนะกับเขาเรียบร้อยแล้วอ่ะเกมสุดท้ายของเราจบลงแล้วขอเสียงปรบมือให้ทุกคนหน่อยค่ะ ชนะกันไปคนละเกมคนละเกมเลย